สวัสดีค่ะ ดิฉันแหวนพัสราพิมพ์พิรุกุลวานิชค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาพูดถึง SMS OTP เราจะมาแชร์กันค่ะว่า SMS OTP คืออะไร และเหตุใดธุรกิจออนไลน์จึงควรใช้ SMS OTP ซึ่งก่อนอื่นเลยค่ะ แหวนต้องขอขอบพระคุณ SMS ทู Pro ผู้สนับสนุนในการจัดทำคลิปวิดีโอนี้ค่ะ โอ ที พี หรือ One Time Password คือชุดรหัสผ่านแบบใช้ครั้งเดียว โดยเป็นตัวเลขจำนวน หก หลัก ที่ระบบจะส่งมาในรูปแบบของ SMS ผ่านทางโทรศัพท์มือถือของคุณ เพื่อใช้ตรวจสอบและยืนยันการเป็นเจ้าของบัญชี ก่อนการเข้าถึงและเปลี่ยนแปลงข้อมูลส่วนตัวต่างๆ ซึ่งรหัสผ่านชุดนี้จะกำหนดระยะเวลาสั้นๆ ในการใช้งานแต่ละครั้ง หากเลยกำหนดเวลาดังกล่าวไปจะไม่สามารถนำกลับมาใช้งานได้อีก ดังนั้น โอ ที พี จึงเป็นส่วนหนึ่งของระบบที่จะช่วยลดความเสี่ยงในการทำธุรกรรมบนอินเทอร์เน็ตได้อย่างมีประสิทธิภาพ ป้องกันการแอบอ้างเข้าสู่ระบบจากบุคคลอื่น หรือการมั่วสุมรหัสผ่าน ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น เพราะเป็นการยืนยันตัวตนแบบ Two Factor Authentication หรือการยืนยันตัวตนแบบ สอง ขั้นตอน ปลอดภัยมากกว่าระบบ Fixed Password รหัสผ่านจะสามารถใช้ได้ครั้งเดียว เมื่อมีการร้องขอรหัสผ่านใหม่ รหัสผ่านเก่าจะหมดอายุ และสุ่มรหัสผ่านใหม่ทันที ใช้สำหรับการขอรหัสผ่านใหม่ หรือการลืมรหัสผ่าน ขอรหัสผ่านในการใช้งานอินเทอร์เน็ตแบงกิ้งของธนาคารต่างๆ ยืนยันการสมัครสมาชิกในเว็บไซต์ ใช้สำหรับการทำธุรกรรมออนไลน์ทางการเงินต่างๆ เช่น การใช้จ่ายผ่าน e-wallet การซื้อขายออนไลน์ หรือการชำระเงินผ่านบัตรเครดิต และบัตรเดบิต เมื่อคุณเข้าใจพื้นฐานของการใช้ SMS OTP แล้ว อย่าลังเลที่จะยกระดับความปลอดภัยบนเว็บไซต์ของคุณ ด้วยการยืนยันตัวตนผ่าน SMS OTP เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอ็ม เอส ทู โปร ดอท คอม